ค่ะ
พาไปเลยนะฮะ วัดน่วมกานนท์ที่สมุทรสาครครับ
ค่ะ
และแล้วผมก็เดินทางมาถึงวัดน่วมกานนท์วัดที่โด่งดังมากในจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ที่เจอครั้งแรกก็คือ พระนอนองค์ใหญ่ บอกเลยว่าเห็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเห็นพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดได้ข่าวว่าที่นี่เป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร แล้วเดี๋ยววันนี้ผมนัดกับพระอาจารย์ไว้จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของประวัติของพระนอนที่ใหญ่ที่สุด อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าประวัติเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่าวัยรุ่นเข้าวัดจะเป็นยังไง พระอาจารย์ผม เข้ามาตกใจครับพระอาจารย์ ว่าทำไมพระนอนที่ใหญ่มาก
จ้ะ
ได้ข่าวว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครด้วย แต่ว่าระดับประเทศเนี่ยติดอันดับด้วยนะพระอาจารย์
เอาแค่สมุทรสาครพอ
ผมแอบทราบว่าประมาณอันดับ top three top three
ก็มีความยาว 22 วากับ 2 ศอก
หุย
ก็ประมาณ
22 วา
45 เมตร
45 เมตรพระอาจารย์แล้วตอนเริ่มต้นที่จะสร้างพระองค์เนี้ย คิดยังไงถึงจะสร้างเป็นพระนอนปางเนี้ยครับผม
คือ จริงๆแล้วเป็นวัตถุประสงค์ของอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดองค์เก่า
ครับผม
ท่านมีดำริสร้างแต่ท่านป่วยแล้วก็ยังไม่ทันที่จะสร้างเสร็จ
โอ
ท่าน้ก็มรณภาพอาตมาก็เลยสานต่อจนสำเร็จ
พระอาจารย์ครับนอกเหนือจากองค์พระที่ใหญ่มากๆขนาดนี้แล้วผมเห็นเสาที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยหลากหลายเสาเลยตรงนี้กำลังจะทำอะไรครับพระอาจารย์
เจริญพร กำลังจะสร้างวิหารที่จะคลุมพระนอน
โอ้โหพระอาจารย์นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันใหญ่มากเลยนะครับ
จ้าก็เอาเรื่องอยู่
ครับทำไมถึงต้องสร้างวิหารคลุมพระด้วยครับอาจารย์
ก็เพื่อจะให้ญาติโยมที่มาไหว้แดดจะได้ไม่ร้อนเวลาฝนตกก็จะมีมันจะมีปัญหา
ครับผม
คนก็จะมานั่งไหว้ไม่ได้บางทีโยมเกิดนั่งจะมานั่งสมาธินั่งเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้วแดดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ฝน ก็อยากจะทำให้โปร่งๆโล่งๆก็จึงดำริสร้างวิหารเผื่อใครอยากจะมาเดินจงกรมมานั่งสมาธิมาไหว้พระฝนก็จะได้ไม่ตกแดดก็จะได้ไม่ร้อน
ครับผม
พระก็จะได้ไม่โดนแดดโดนฝนด้วย
ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบุญครั้งนี้พระอาจารย์
จ้า
สามารถเข้ามา
เข้ามาได้เลยได้ทุกวันจ้า
สนับสนุนได้ไหมครับ ใครสนใจนะที่อยากจะมาร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างศาลาเพื่อคลุมพระนอนองค์ใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งบอกเลยว่าใช้งบประมาณค่อนข้างสูงแต่ทำทั้งทีต้องทำให้มันใหญ่ทำให้มันอลังการและให้มีความสวยงามสมกับเป็นสถานที่ที่ชาวพุทธมาพักพิงใจใครอยากจะมากราบไหว้ขอพรนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครหรือว่าองค์หลวงพ่อหายรีบมาเลยนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะฮะมากราบไหว้ขอพรมาถ่ายรูปลงโซเชียลเพื่อความสวยงามได้อีกด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วครับผม บ๊ายบาย